สวัสดีครับ Uncle Man นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นไพ่ prediction นะครับไพ่ที่ทำนายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เออ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไพ่ลงไปสัก สิบห้า ใบนะครับ อ่ะสิบห้า นะครับ โอเค สิบห้า ใบผมก็จะอันนี้ไว้ก่อน สับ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 ไว้ โอเค สับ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 แล้วก็เอามาวางไว้นี้นะครับ เออ โอเค เออ อ่ะ อ่าไพ่มันตั้งแต่ตั้งแต่ อ่าหนึ่งถึง king มันจะเป็นสิบสามนะครับ อันนี้สิบสองนะครับ อ่าแจ็คก็สิบเอ็ด king ก็สิบสามนะครับ อันนี้สิบสองนับไปไปให้สิบสิบสาม เจ็ดแล้วก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะครับเก้าแล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอเค อ่าสิบ เก้าเป็นสิบหกนะครับ บวกกันไปยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกผมจะลงไปยี่สิบหกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหกนะครับ โอเค นี่นี่โอเคยี่สิบหกพอดีพอดีนะครับ มันจะตรงกับไพ่ที่ผมทำนายไว้นะครับ เอโพดำ <laughs> เอโพดำ my prediction โอเค อ่า โอเค <laughs>